สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะพามาแนะนำรู้จักบอนอีกตัวหนึ่งซึ่ง ถือว่าเป็นที่นิยมนะคะเป็นที่นิยมแล้วก็ ราคาขนาดนี้ก็ถือว่าสูงนะคะเพื่อนๆเนาะ เป็นราคาหลักร้อยนะคะ บางเจ้าก็หลักพันนะแล้วแต่ว่า ความพึงพอใจของ ผู้ซื้อและก็ผู้ขายนะคะ ลักษณะของใบนะคะดูนะคะ บอนตัวนี้ชื่อสตรอเบอรี่นะคะดูใบนะคะ ใบก็จะเป็นลักษณะสีเขียวมีจุดแดงนะคะ จุดแดงก็มีสีชมพูนะคะ นะถ้าเราถ้าเขาได้แดดเขาก็ยิ่งจะมีจุดแดงความเข้ม สีของใบก็จะเข้มยิ่งขึ้นนะคะ ดูนะคะนี่นะคะคือสตรอเบอรี่นะคะลักษณะแบบนี้สตรอเบอรี่นะคะใบแล้วเสร็จแล้วเรามาดู มาดูก้านนะคะก้านจะเป็นสีเขียวนะคะ ก้านจะเป็นสีเขียวแล้วก็จะเป็นทรงพุ่มเตี้ยๆนะคะก้านก็ ก้านก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ เป็นบอนที่มีลักษณะทรงพุ่มนะคะทรงพุ่มแล้วก็เตี้ย นะคะถ้าเวลาเขาแตกนะคะก็จะ กระจายออกมาเลยนะคะเพื่อนๆนะ กระจายบานออกมาเต็มกระถางเลยนะคะล้นกระถางเลย อันนี้พี่กันตรีเพิ่งได้มานะคะเพิ่งซื้อมา ก็ราคาหลายร้อยอยู่นะคะสำหรับสตรอเบอรี่นะสตอชื่อสตรอเบอรี่นะคะ ลักษณะแบบนี้เลยเขาเรียกสตรอเบอรี่นะคะ ถ้าได้แดดดีเท่าไหร่นะคะสีแดงก็จะเข้มขึ้น นะเหมือนใครมาแต่งแต้มเลยนะคะสตรอเบอรี่เหมือนเอาสีแดงมาแต่ง แต่งแต้มแต่ไม่ใช่นะคะเป็นธรรมชาติของเขาเลย นะสตรอเบอรี่นะคะสวยมากๆเลย แทงยอดออกมาได้อีกใบหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะสตรอเบอรี่ ทีแรกมามันจะออกเป็นสีเหลืองๆนะคะเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วเปลี่ยนเลยนะคะเปลี่ยนออกเป็นสีเขียวสีแดงเนาะ ถ้าเราได้แดดเนี่ยมันจะออกเป็นสีเขียวสีแดงนะคะ นะนี่คือสตรอเบอรี่นะคะเสร็จแล้วเราก็มาเปลี่ยนกระถางนะคะ ทำให้มันสวยงามยิ่งขึ้น เปลี่ยนกระถางใส่หินสีนะคะ นะ ซื้อมาได้ประมาณสามวันนะเพื่อนๆนะเริ่มแทงยอดแล้วนะ ได้ใบใหม่ออกมาหนึ่งใบ นะนี่ใบเก่าที่ติดมาสามใบนะคะเพื่อนๆใบเก่าสามใบได้ใบใหม่แทงยอดมาหนึ่งใบสตรอเบอรี่นะคะ ใส่หินสีลงไปนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะอ่า นี่นะคะ สตรอเบอรี่นะคะบอนสีสวยนะคะ บอนสีสวยงามนะคะใครชื่นชอบสีเขียวและมีจุดแดงก็ อ่ามาดูได้เลยนะสตรอเบอรี่นะคะสวยงามนะคะ สวยงามนะคะอ้าว ต่อไปอันนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ชื่อสตรอเบอรี่เหมือนกันนะคะแต่ว่า เป็นสตรอเบอรี่สีแดงนะคะ สีแดงเลยนะคะเพื่อนๆนะ อันนี้เขาก็เรียกว่าสตรอเบอรี่เหมือนกันนะคะแต่ว่า ใบจะเป็นสีแดงนะใบใบแรกเนี่ยมันจะเป็นสีเขียว นะคะใบแรกเป็นสีเขียว สีเขียวอยู่นะคะถ้าได้แดด ถ้าได้แดดเขาจะเปลี่ยนออกเป็นสีแดงเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ บอนเนี่ยมันเปลี่ยนสี ตามแดดนะคะถ้าแดดมากแดดน้อยถ้าอยู่ในร่ม สีก็จะไม่เข้มนะคะ ถ้าเราอยู่กลางแดด เอามาผึ่งแดดเช้าเย็นนะคะสีของเขาก็จะเปลี่ยนไปนะคะเพื่อนๆนะอันนี้ก็สตรอเบอรี่เหมือนกันนะคะแต่ว่า พันธุ์สีแดงนะคะลองมาดูนะ ก้านของ เขานะคะ จะเป็นสีออกดำๆหน่อยนึงนะคะออกสีน้ำตาล ใบออกจะเป็นสีแดงนะคะแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะสตรอเบอรี่ สวยนะคะอันนี้โอ้โหใบใหม่ ใบใหม่ออกมาเป็นสีนี้เลยเพื่อนๆดูนะคะ จะเห็นว่า แสงแดดนะมีอิทธิพลต่อสีของบอนมากเลยนะคะ บอนเราจะเป็นสีแบบไหนสีสดใสสี จางซีดแบบไหนอยู่ที่แสงแดดนะคะ นานี้ของเดิมเขา ยังไม่ออกสีนะคะแต่ว่าเวลาเขาได้รับแสงแดด เขาจะเป็นแบบนี้นะคะสตรอเบอรี่ นี่ก็ใบเดิมเขานี่ก็ใบเดิม นะคะสวยนะคะเพื่อนๆเป็นบอนลักษณะของทรงพุ่มเตี้ยๆนะคะไม่สูงนะคะ ไม่สูงอันนี้ก็ ประมาณหนึ่งคืบเนี่ยนะเพื่อนๆนะ ประมาณคืบกว่าๆความสูงของเขา นะคะ ก็ไม่สูงก็ก็จะประมาณนี้แหละนะคะเป็นบอนที่มีลักษณะทรงพุ่ม ทรงพุ่มนะคะถ้าเขา แตกแตกกอเต็มที่เขาก็จะบานออกมานะคะบานล้นกระถางเลย นะคะลองดูนะคะสวยมากๆเลยสตรอเบอรี่สีแดง นะมีสองสีนะคะสตรอเบอรี่ สีแดงนะคะ ใบจะเปลี่ยนสีเห็นไหมคะ สีแดงนี่ใบใหม่นะคะเพื่อนๆใบที่ได้แสงนะคะ ถ้าอันไหนไม่ได้แสงจะเป็นสีเขียวเห็นไหมคะน่ะ ไม่ได้แสงก็จะเป็นสีเขียว เห็นไหมคะเปลี่ยนไปตามแสงแดด นี่ก็ได้แสงนะคะ ใบก็จะเริ่มเปลี่ยนเขาเรียกใบจะกัดสีนะคะ อันนี้ทีแรกมาเป็นสีเหลืองนะคะเพื่อนๆนะตอนนี้กลายเป็นสีเขียวอะสตรอเบอรี่เหมือนกันนะคะ ทีแรกมาเป็นสีเหลืองนะคะเหลืองอ่อนๆตอนนี้ กลายมาเป็นสีเขียวๆอ่อนๆไปแล้ว นะเพื่อนๆลองดูนะสตรอเบอรี่เหมือนกันนะคะ ความสวยเขาจะแตกต่างกันนี้สตรอเบอรี่สีเหลืองนะคะเหลืองแดง นี้เป็นสตรอเบอรี่สีแดงนะคะเพื่อนๆลองดูนะ ความสวยงามแตกต่างกันเลยนะคะวันนี้ มีทั้ง สีแดงสีเหลืองนะคะสตรอเบอรี่ ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาดูว่า อ่าสตรอเบอรี่เนี่ยเขาชอบดินแบบไหนชอบอากาศแบบไหนนะคะ ดินที่ใช้ปลูกสตรอเบอรี่ก็จะเป็นดินร่วนนะคะดินร่วนนะ ผสม อ่าใบสำฉานะคะใบก้ามปูหรือ ใบมะขามนะคะหมักไว้เนาะ จะต้องเป็นดินร่วนนะคะแล้วก็ในดินเราก็จะ ใส่มะพร้าวสับผสมลงไปนะคะกับมะพร้าวสับเห็นไหมคะโอ้อันนี้เราก็จะได้อีกแล้วนะเนี่ยจะขึ้นมาอีก นะคะ เราก็จะใส่กาบมะพร้าวสับไปด้วย เพื่อจะทำให้ดินเบานะคะดินก็จะเบาแล้วก็สามารถระบายน้ำ ระบายอากาศได้ดีนะคะ นะ ใส่กาบกาบมะพร้าวสับนะคะอันนี้ก็ กระถางนี้เป็นขุยมะพร้าวนะคะเพราะว่าข้างบนเป็นขุยมะพร้าวแต่ว่าข้างในก็จะเป็นมะพร้าวสับเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เราจะแต่งด้านหน้าด้วยหินสีนะคะเพื่อนๆนะสตรอเบอรี่สองสีเลยนะคะสตรอเบอรี่สีแดง กับสตรอเบอรี่สีเหลืองนะคะ พี่กันตรีแปลกใจมากเลยนะจากที่เราซื้อมานะ่ะเป็นสีเหลืองนะคะตอนนี้เราเอามาได้รับแสง เปลี่ยนสีเลยนะคะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะจากบอนสีเหลืองนะคะกลายมาเป็นสีเขียว นะเริ่มมีสีเขียวนิดๆนะคะ จะเห็นว่าแสงแดดแน่เป็นอะไรที่สำคัญสำหรับบอนเลยนะคะมีความสำคัญมากๆเลย บอนเราจะสวยใบบอนจะแข็งแรงต้นบอนจะแข็งแรงหรือไม่อยู่ที่แสงแดดเป็นสำคัญนะคะ นะ ใบได้รับแสงก็จะเป็นแบบนี้นะคะสตรอเบอรี่ นี้ใบก่อน ใบแรกๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สองต้นเลยนะคะสตรอเบอรี่มีทั้ง สีเหลืองนะคะนี่สตรอเบอรี่สีเหลืองนะคะแล้วก็ สตรอเบอรี่สีเหลือง แล้วก็สตรอเบอรี่สีแดงนะคะ สวยนะคะ ไม่ใช่เป็นบอนบ้านๆนะคะแต่ว่าบอนที่ คือเขาเรียกว่ามีระดับขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็ราคาก็แพงขึ้นนะคะ